อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ใน Lolk สรุปเนื้อเรื่อง Mary Skelter Nightmare แนะนำนะครับว่าถ้าอยากเข้าใจเนื้อเรื่องแบบสมบูรณ์เนี่ยให้ดูจากภาค 2 ก่อน แล้วค่อยมาที่ภาค 1 หรือก็คือคลิปนี้เนอะคลิปที่แล้วผมพยายามพูดด้วยภาษาที่เหมือนกับการเล่าเรื่องเหมือนที่ช่องอื่นเขาทำกัน แต่ว่าไม่คุ้นปากเท่าไหร่ เพราะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพูดตามสไตล์ผมแล้วกันเนอะเรามาเข้าใจ setting ของโลกในเกมนี้กันก่อน base พื้นฐานนะครับคือประเทศญี่ปุ่น ที่จู่ๆก็มีหุบเหวเป็นแผ่นดินแยกโผล่ขึ้นมา และตัวละครทุกตัวที่จะเล่าในเรื่องนี้นะครับ จะเล่าผ่านมุมมองในคนที่อยู่ในเหวนั้น ซึ่งเหวนั้นมีชื่อเรียกรวมว่า Jail และมี monster ถูกเรียกว่ามาเชน มนุษย์ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยจะถูกมาเชนจับไปทรมานด้วยวิธีการต่างๆนานา ด้วยสาเหตุบางอย่างที่ตอนนี้เราก็ยังไม่แน่ชัด ซึ่งจุดเด่นสังเกตที่เราเห็นได้เลยก็คือ ในพื้นที่ Jail นี้จะมีหอคอยสูงขึ้นมาตรงกลาง แล้วก็ติ๊บไว้ก่อนว่า Jail เนี่ยหรือก็คือพื้นที่ตรงเนี้ยมันนับเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ ซึ่งเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปนานแสนนาน จนพื้นที่ในประเทศญี่ปุ่นตรงนี้เนี่ยถูกลืมไปแล้วว่ามันชื่ออะไร ปัจจุบันเรียกว่า Jail โดยเรื่องราวจะเริ่มต้นนะครับด้วยชีวิตของแจ็คกับอลิสที่ถูกขังอยู่ในคุกและถูกทรมานอยู่ทุกวันโดยพวกมาเชน ซึ่งทั้งสองตัวละครนี้นะครับก็มีความลึกลับบางอย่างอยู่ในตัว นั่นก็คือดวงตาของอลิสจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู เมื่อไปถูกเลือดพวกมาเชนเข้า แล้วก็จะอยู่ไม่สุขเท่าไหร่ ผมก็นิยามอาการไม่ค่อยถูกเหมือนกัน แต่ว่าอาการนี้สามารถหายได้ด้วยการเลียเลือดของแจ็ค โดยแจ็คกับอลิสเนี่ยจะรู้จักคนที่อยู่ในห้องขังข้างๆด้วย ซึ่งชื่อมาโมรุกับฮิคาริ อยู่มาวันหนึ่งก็มีเด็กสาวคนหนึ่งชื่ออาคาซุคิน เข้ามาช่วยอลิสกับแจ็คหลบหนีจากคุก แล้วอาคาซุคินเนี่ยก็ได้เผยถึงการมีอยู่ของหญิงสาวโลหิต ซึ่งหมายถึงผู้ที่มีพลังเหนือมนุษย์ สามารถต่อกรกับมาเชนได้ ซึ่งอาการตาเปลี่ยนสีของอลิสเนี่ยก็คือสิ่งที่บ่งบอกว่าเธอคือหนึ่งในหญิงสาวโลหิตนั่นเอง ระหว่างการสู้ฝ่าเนี่ยอลิสจะได้เข้าสู่สถานะ Genocide Mode สถานะที่จะเพิ่มพลังให้กับหญิงสาวโลหิต บวกกับความก้าวร้าวหน่อยๆ เมื่ออาบเลือดของมาเชนไปมากพอ แต่การหลบหนีก็ไม่ง่าย เมื่อต้องเจอศัตรูกับ Nightmare ที่มีความสามารถในการฟื้นฟูสูงจนไม่สามารถฆ่าให้ตายได้ หรือในที่นี้ก็คือบอสประจำพื้นที่นั่นเอง นั่นทำให้พวกเธอต้องหนีลูกเดียวนั่นเอง ในขณะที่ฝ่าฝูงมาเชน แล้วก็ช่วยคนอื่นๆในคุกหลบหนีเนี่ยอลิสก็ได้อาบเลือดของมาเชน และถูกกัดกินมากจนเกินไป และทำให้เธอเข้าสู่สถานะ Blood Skelter ซึ่งก็คือสถานะคลุ้มคลั่งของหญิงสาวโลหิตนั่นเอง สถานะนี้เป็นสถานะที่อาคาสกินรู้จักดีอยู่แล้ว แต่เลือกที่จะยังไม่เล่าให้พวกอลิสฟัง เพราะว่า มันเป็นอย่างเงี้ยนะแจ็คก็เลยเข้าไปหยุดอลิสจนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ แต่แล้วเรื่องวิเศษก็เกิดขึ้น เมื่ออลิสได้อาบเลือดของแจ็คก็เลยทำให้เธอคืนร่างเดิมได้ ซึ่งอาคาสกินเนี่ยก็ไม่เคยพบเคยเจอไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้มาก่อนเลย ท้ายที่สุดแล้วผู้ที่เหลือรอดก็หนีออกมาได้ และอาคาสกินก็ได้พาพวกเขาไปยังบ้านหลังใหม่ ที่มั่นสุดท้ายของมนุษยชาติ และก็คือเขตปลดปล่อยนั่นเอง ซึ่งในเขตนี้ก็จะมีองค์กรที่เป็นศูนย์กลางของสถานที่แห่งนี้อยู่ ก็คือดอน นิยามง่ายๆ ก็เหมือนฐานทัพของหน่วยพิทักษ์โลกในอุลตร้าแมนนั่นแหละเนะซึ่งก็สเกลเล็กกว่าหน่อย โดยตัวละครที่เด่นๆเนี่ย เราจะมีศาสตราจารย์โทจิมะที่เป็นเหมือนหัวหน้า คนใหญ่สุดของที่นี่ แล้วก็ฮารุที่เป็นช่างอาวุธ แล้วก็มิโกะที่เป็นหมอ ซึ่งเป้าหมายขององค์กรดอนแห่งนี้ก็คือการพามนุษยชาติหนีออกไปจากเจลให้ได้นั่นเอง พูดเพิ่มเติมไว้ก่อนว่าในเขตปลดปล่อยเนี่ยจะมีกลุ่มผู้ศรัทธาลัทธิศาสนาด้วย ซึ่งใช้ชื่อว่า Order of the Sun ผมแปลว่าภาคีพระอาทิตย์ โดยมีผู้นำเป็นหญิงสาวชื่อมิจิรุ แล้วก็เป็นผู้นำรองหรือรองผู้นำใช่ไหม ชื่อจิอากิซึ่งก็เป็นน้องชายของมิจิรุเขานั่นแหละ มิจิรุเนี่ยมักจะให้คำพูดแปลกๆกับเราเสมอในแง่ของความคิดเวลาเราเล่นไปตามเนื้อเรื่อง แต่ว่าผมรู้สึกว่าไม่ได้สำคัญอะไรกับเนื้อเรื่องเท่าไหร่ เพราะงั้นเราจะไม่ลงลึกมากเนอะในช่วงต้นเกมเนี่ยอลิสจะค่อนข้างระแวง แล้วก็ทำให้แจ็คเนี่ยฉุกคิดได้เรื่อยๆเสมอเลยว่าศาสตราจารย์เนี่ยมีท่าทีแปลกๆ อย่างเช่น การที่อลิสกับแจ็คไปเจอห้องลับของอาจารย์ที่มีจออยู่เพียบเลยเนี่ยเรื่องเหมือนแบบว่าเป็นห้องกล้องวงจรปิดอะไรอย่างนี้ แถมจะดูได้หลายเขตด้วยแบบนอกเขตปลดปล่อยด้วยได้ด้วย ไหนจะบางประเด็นที่เหมือนกับว่าเอ้าเหมือนไม่ได้นัดกันก่อนกับ มิโกะแล้วก็ฮารุอย่างนี้ แบบมาคุยถามเราแบบว่าทำนู่นทำนั่นทำนี้ได้ไหมแต่ว่าเอ้ายังไม่ได้คุยกันเหรอ ก็ถือว่าเป็นติงสงสัยที่ทำให้เราได้เก็บไว้ในใจลึกๆ ซึ่งต่อมานะครับ กลุ่มตัวเอกเนี่ยจะได้รู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า core ซึ่งจะอยู่ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละเขตเลย นิยามของ core เนี่ยก็คือเหมือนกับหัวใจของ Nightmare ที่เมื่อทำลายได้สำเร็จเนี่ย Nightmare จะเสียความสามารถในการฟื้นฟูไป หรือก็คือสามารถฆ่าได้แล้วนั่นเอง และต่อมาเนี่ยก็จะมีการค้นพบอีกว่าเมื่อทำลาย core ไปแล้วเนี่ย หอคอยใจกลางเจลเนี่ยจะสูงขึ้น พวกเขาก็เลยมีแผนต่อว่า งั้นเราก็ทำลาย core ให้ได้มากพอ เพื่อให้เจลสูงมากพอ แล้วเราก็ค่อยขึ้นหอคอยแล้วหนีออกไปบนพื้นดินกัน ระหว่างเรื่องราวเนี่ยศาสตราจารย์มักจะพูดถึง monster ตัวร้ายตัวโกงที่เรียกว่าสนาร์กอยู่เสมอ ว่าเป็นตัวอันตรายที่สุดที่สังหารทีมสำรวจของดอนเมื่อ 15 ปีก่อน จะถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้งเลยนะครับ แต่ว่าไม่เคยปรากฏให้เราเห็นเลย แล้วจารย์ก็ไม่บอกด้วยนะว่าหน้าตาอะไรมันเป็นยังไงคือไม่รู้เลยอะจารย์จะย้ำอยู่ตลอดนะครับว่าถ้าเจอสนาร์กเนี่ยให้หนีห้ามสู้อย่างเด็ดขาด แต่หน้าตาเป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะคนเล่นก็ไม่รู้ เรื่องราวในช่วงหลังจากนี้เนี่ยจะค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ นั่นก็คือการออกสำรวจในแต่ละพื้นที่ แล้วก็กลับมารายงานที่องค์กรดอนอีกรอบวนไปเรื่อยๆ ซึ่งก็จะทิ้งปมให้เราสงสัยอยู่เรื่อยๆ เกี่ยวกับความแปลกๆ ความทะแม่งทะแม่งเกี่ยวกับศาสตราจารย์ แล้วก็จะมีตัวละครมาเข้าปาร์ตี้เราเรื่อยๆนะครับ ตามแต่ละเขตนะซึ่งก็จะมีไล่มาตั้งแต่คางูยะฮิเมะ ชิรายุกิฮิเมะ เนมุริฮิเมะ โอยายุบิฮิเมะ ซินเดอเรลล่า เกรเทล ราพันเซล ซึ่งภารกิจเนี่ยก็จะดำเนินไปอย่างราบรื่นในการทำลาย core แล้วก็ทำให้หอคอยสูงขึ้น ง่ายจนน่าสงสัยเลย ติงไว้นิดนึงนะครับว่าจะมีตัวละครลับอย่างฮาเมนซึ่งปรากฏอยู่ในเกมภาคหนึ่งด้วย แต่ว่า มันเป็นตัวละครลับที่ลับจริงๆ ก็คือถ้าคุณไม่เดินไปสำรวจ ก็จะไม่รู้เลยว่ามีตัวละครลับนี้อยู่ด้วย ไม่มี quest ไหนบอกเลย ซึ่งในตัวเกมย้ำนะครับว่าเป็นพูดเป็นตัวเกมนะ ถ้าในตัวเกมภาคหนึ่งเนี่ยไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรมากมายเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเกมภาค 2 ที่เล่นภาค1เนี่ย อันนี้แหละจะมีผลละนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราทำเนื้อเรื่องให้สมบูรณ์มากขึ้นนะ ซึ่งที่ผ่านมาระหว่างเราทำลายเดินทำลาย core ทั่ว map เนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องชวนคิดเพราะว่าศาสตราจารย์เนี่ยจะมีช่วงหนึ่งที่แกเนี่ยอยากเร่งการสำรวจ ก็เลยแบบว่างั้นแยกตีกันไปไหม เนี่ยเรามีกันแบบตั้งกี่คนแล้วเนี่ย4 5 8 คนเนี่ยแยกกันไปคนละตีไหมแล้วก็ทำรวดเดียวเลย แต่ว่าในความเป็นจริงมันทำไม่ได้ เพราะว่าแจ็คมีคนเดียว ไม่งั้นอีกตีหนึ่งเนี่ยจะมีโอกาสเสี่ยงที่จะกลายเป็น Blood Skelter ถูกไหม ซึ่งจานก็รู้เรื่องนี้ แต่ว่าพอมีคนทักเรื่องนี้ปุ๊บแบบว่าแจ็คจะอยู่2ที่ในเวลาเดียวกันไม่ได้นะจานก็ จริงด้วย งั้นไม่แยกละงั้นไม่แยก ตามนั่นแหละตามนั่นแหละโดยระหว่างเรื่องราวที่เราไล่เก็บตัวละครมาเนี่ยก็จะมีเรื่องที่เฉลยถึงปริศนาของหญิงสาวโลหิตด้วย ว่าจริงๆแล้วพวกเธอเป็นใครเป็นตัวอะไรกันแน่ ต้องพูดว่าในเจลเนี่ยมีความสามารถในการเลียนแบบอารยธรรมของมนุษย์ด้วย พูดแล้วจะงงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกำแพงที่เราเห็นว่ามีลูกตาอยู่เพียบเลยเนี่ย ตอนแรกก็นึกว่าฉากเฉยๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มันคือสิ่งที่เจลเนี่ยเลียนแบบกล้องวงจรปิด คำว่าการเลียนแบบของเจลหมายถึงมีความแบบนี้ ซึ่งมันเลยกลายเป็นว่าเจลเนี่ยทำให้มาเชนเนี่ยเลียนแบบการตั้งท้องของมนุษย์ และคนที่เกิดออกมาจากการที่มาเชนตั้งท้องก็คือหญิงสาวโลหิตนั่นเอง เป็นเรื่องชวนช็อกที่กลุ่มตัวเอกเนี่ยรู้กันเองด้วย รู้ก่อนที่จะไปคุยกับศาสตราจารย์อีก แต่ก็ยังไม่มั่นใจก็เลยจะกลับไปถามอาจารย์ แต่ยังไม่ทันจะได้ถามเนี่ยอาจารย์เขาก็เฉลยว่าเนี่ยมันเป็นอย่างที่พวกเธอคิดนั่นแหละ ซึ่งก็อ้าวอาจารย์รู้แล้วอาจารย์ไม่บอกเหรอ หรืออาจารย์เพิ่งมาบอกเฮ้ยอ๋ออันนี้ผมลืมเล่าไปว่า ศักดิ์ของศาสตราจารย์เนี่ยเหมือนพ่อของทุกคนเหมือนพ่อของหญิงสาวโลหิตทุกคนเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะกับอาคาสกินที่เป็นหญิงสาวโลหิตคนแรกที่ถูกศาสตราจารย์เก็บไปเลี้ยงนะครับเพราะงั้นก็ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกันเนอะก็เลยเป็นเรื่องที่บาดใจหลายๆตัวละครหน่อยๆว่าต้องมาสงสัยคนที่ใกล้ตัวแล้วก็ ผูกพัน และในพื้นที่สุดท้ายนะครับ ซึ่งก็คือพื้นที่ ของสถานีที่เป็นของอาคาสกิน เราจะได้เจอกับสนาร์กตัวเป็นๆที่มา last shot ไนท์แมร์เราด้วย แต่กลายเป็นว่าสนาร์กเนี่ยกลับไม่ได้หาเรื่องอะไรเราเลย มันมาจิ้มไนท์แมร์แล้วมันก็จากไป ไหนจานว่ามันน่ากลัวไงว่ามันไหนมันล้างตีเมื่อ15 ปีก่อนอะไรคือและเราก็มาถึงองค์สุดท้ายกันแล้วนะครับ แน่นอนแหละครับว่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน โดย เมื่อเหล่าสาวกของภาคีพระอาทิตย์เนี่ยถูกนำพาโดยมิจิรุหรือเปล่า ให้ขึ้นไปบนหอคอยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่กันเลย แบบว่าต้องแจ้งรู้กันว่อนกันทั่วเมือง แต่ตอนนั้นเนี่ยจานไม่อยู่ไม่รู้ไปไหน หาหมอมั้งหาที่ไหนก็หาไม่เห็นเลย ซึ่งด้วยความอีหยังวะนี้ กลุ่มตัวเอกก็เลยตัดสินใจที่จะตาม พวกสาวกขึ้นหอคอยไปเพื่อช่วยพวกเขา ซึ่งแน่นอนว่าระหว่างทางเนี่ยก็มีทั้ง Nightmare แล้วก็คออยู่ในหอคอยด้วย แล้วก็แน่นอนแหละครับพวกอลิสเชี่ยวชาญกันขนาดนี้แล้วเก็บเรียบ และเมื่อขึ้นไปหลายชั้นเนี่ยนะครับ สักพักเนี่ยเราจะได้เจอกับมิจิรุและก็เจอากิใต้ต้นซากุระในหอคอย ซึ่งผมพูดตามตรงนะครับว่าสิ่งที่มิจิรุพูดในตรงนี้ แล้วก็สิ่งที่เรื่องในเกมพยายามเฉลยเนี่ยผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ผมจับใจความได้ก็ประมาณว่า แท้จริงแล้วเนี่ยตัวละครหลักของเกมนี้เนี่ย เป็นตัวตนในนิทานที่ถูกเจลเลียนแบบขึ้นมาอีกทีหนึ่ง หรือก็คือมาเกิดใหม่เพื่อทำตามบรรลุวัตถุประสงค์ของตัวเอง เนี่ยพูดตัวเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเลยเนี่ยแล้วก็ระหว่างทางที่พวกอลิสขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็จะได้เจอกับอาวุธของคนที่ขึ้นมาบนหอคอยก่อนพวกเราด้วย ซึ่งเห็นอย่างนั้นแล้วพวกเธอเลยตัดสินใจที่จะฝังมันไว้ใต้ต้นซากุระ แต่ไม่นานนะครับเรื่องอัศจรรย์รอหอกรันยอก็เกิดขึ้น เมื่อคอที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยได้เลียนแบบสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ในอาวุธพวกนั้น และสร้างร่างใหม่ให้กับพวกเขาเหมือนกับการเกิดใหม่ครับ ซึ่งคนที่ออกมาเนี่ยก็คือพวกมามุรุนั่นเอง แล้วแถมได้ความทรงจำของคนที่ตายในเมื่อ 15 ปีก่อนด้วย ซึ่งเรื่องราวของฝั่งมามุรุเนี่ยจะมีเป็นนิยายแยกนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าโดยรวมไม่ได้สลักสำคัญอะไรเท่าไหร่ จะอธิบายบางส่วน ซึ่งก็อธิบายในเกมด้วย แต่ก็เดี๋ยวค่อยเล่าต่อ เอาเป็นว่าปาร์ตี้ของพวกมาโมรุเนี่ยนะครับ ก็ได้ขึ้นมาบนหอคอยเหมือนกันด้วยจุดประสงค์ว่ามันมีคนขึ้นมาสิแล้วก็ต้องขึ้นมาดูใช่ไหมล่ะแบบตามมาช่วย แต่ว่ากลุ่มมาโมรุเนี่ยเป็นคนธรรมดานะครับ ซึ่งโดน Nightmare ตบกระตายยกตี้ ใช่ แต่ว่าการเอาอาวุธไปฝังโดยพวกอลิสเนี่ยเลยทำให้พวกเขาคืนชีพขึ้นมาพร้อมกับความทรงจำของทีมสำรวจของดอนเมื่อ 15 ปีก่อนด้วย ทั้งสองตี้นี้เนี่ยก็เลยต้องร่วมมือกันนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปบนชั้นสูงๆของบนหอคอยได้ ซึ่งเมื่อขึ้นไปอีกเนี่ยก็ต้องอีกอย่างว่าอีกรอบหนึ่งเพราะว่าพวกเขาได้เจอกับตัวของศาสตราจารย์ที่หายตัวไปก่อนหน้านี้ รวมถึงตัวมิโกะแล้วก็ฮารุที่ วนมาเจอกันเหมือนกันด้วย แล้วก็มีพวกมิจิรุด้วยวนมาเจอกันอีกทีนึง ซึ่งเมื่อเป็นโอกาสที่เหมาะเหม็งได้สักขนาดนี้แล้วเนี่ยทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ก็เลยเป็นโอกาสที่เหมาะสุดๆเลยนะครับในการที่จะถามว่าใครคือผู้ที่ชักใยอยู่เบื้องหลังเป็น imposter กันแน่ ซึ่งความน่าสงสัยและหลักฐานต่างๆนานาเนี่ยชี้ไปที่ศาสตราจารย์โทจิมะหมดเลย แล้วก็แจ็คพอตนะครับเมื่ออาจารย์เนี่ยเผยว่าตัวเองเนี่ยก็คือสนาร์กนั่นเอง ซึ่งเขาวางแผนนะครับหลอกใช้หญิงสาวโลหิตเนี่ยให้ทำลายคอ เพื่อที่ว่าพลังงานจาก core แต่ละที่เนี่ยเมื่อถูกทำลายเนี่ยพลังงานของ core ก็จะถูกย้ายไป และไปรวมที่หอคอยสนาร์กเนี่ยต้องการใช้พลังงานตรงนี้ บวกกับเครื่องสังเวย หรือก็คือพวกสาวกที่สนาร์กเนี่ยเป็นคนล่อมา หรือก็คือพวกสาวกที่โดนมิจิรุตัวปลอมล่อมานั่นเอง มันต้องการจะใช้2สิ่งนี้นะครับในการที่จะทำให้กำเนิด core พิเศษขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้ความปรารถนาเป็นจริง ซึ่งสนาร์กเนี่ยก็ต้องการจะใช้พลังของ core ใหม่นี้ เพื่อขึ้นเป็นพระเจ้าของโลกใหม่นั่นเอง แต่ย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกอลิสก็ได้ช่วยเหลือพวกสาวกเนี่ยหนีไปแล้วแหละ ซึ่งกลุ่มของมาโมรุเองก็ได้ช่วยเหลือด้วยเช่นกันด้วยการแบบพาแบบนำทางออกไปจนถึง ข้างนอกหอคอยได้ ซึ่งก็ได้มีการพูดกับฮารุที่หนีออกมานำพาพวกสาวกออกมาด้วยเนี่ยว่าเนี่ย core บนหอคอยเนี่ยน่าจะถูกทำลายหมดแล้ว ซึ่งก็ไม่จริงสักทีเดียวเพราะว่ายังเหลืออีกหนึ่ง core ที่ชุบชีวิตพวกมาโมรุขึ้นมานั่นเอง แต่มาโมรุก็ไม่ได้พูดออกไปนะครับ เพราะกลัวว่ากลุ่มตัวเอกเนี่ยจะรู้สึกผิดถ้าทำลาย core นี้ พวกมาโมรุเนี่ยก็เลยจะไปทำลาย core ที่เหลือเองแบบเงียบๆไม่มีใครรู้ แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ทำลาย core นั้นนะครับ พวกมาโมรุเนี่ยกลับถูก core เนี่ยดึงเข้าไปใน core และสิ่งที่พวกเขาเห็นข้างใน core นะครับก็คือมุมมองด้านหลังของสนาร์กที่กำลังขี้โม้ให้กับพวกอลิสฟังอยู่ แต่ไม่นานหลังจากนั้นนะครับ พวกมาโมรุแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยก็ถูกดีดออกมาจาก core ซึ่งมีแค่ฮิคาริที่ยืนอยู่ข้าง core นั้น ก่อนที่พวกมาโมรุที่เหลือเนี่ยจะสลบไป กลับมาที่ฝั่งตัวเองนะครับสนาร์กเนี่ยตั้งใจที่จะรวมตัวเองเข้ากับ core ละ แต่ว่า core นั้นเนี่ย core พิเศษนั้นน่ะกลับแยกแตกออก แล้วก็เหมือนมีหญิงสาวที่เป็นนางฟ้าโผล่ขึ้นมา ซึ่งก็คือฮิคารินั่นแหละ ด้วยความงงงวยสับสนไม่ถูกนะครับสนาร์กเนี่ยก็เลยไปรวมกับหอคอยเจลแทน เลยเกิดเป็น last boss ที่ตัวสูงเสียดฟ้าเลย แต่ในสุดท้ายแล้วเนี่ยกลุ่มตัวเอกก็สามารถเอาชนะมาได้ ถ้าคุณเล่นผ่านตัวเกมภาคหนึ่งที่เป็นตัวเกมภาคหนึ่งนะครับ เนื้อเรื่องก็จะจบแค่ตรงนี้แหละ แล้วทุกคนก็จะขึ้นไปด้านบนกัน แต่ว่าถ้าคุณเล่นเกมภาคหนึ่งในตัวเกมภาค2เนี่ย จะมีซีนเพิ่มเติมอีก ซึ่งจะต่อกับตอนจบของภาค 2 เลย ถ้าคุณดูคลิปผมมา หรือว่าเล่นมาแล้วเนะนั่นคือจะมีสิ่งให้เราทำก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบน แล้วก็จบเหมือนกับตัวเกมภาคหนึ่งนะแต่ว่าจะมีเรื่องให้เราทำนั่นก็คือการไปสำรวจถ้ำใต้ดิน เขตถ้ำใต้ดิน ซึ่งเป็นเขตลับที่ ไม่ได้มี quest ไหนบอกให้ไปเลย ซึ่งเป็นเขตที่เราเจอกับฮาเมนด้วยนะครับ แต่ว่าในตอนที่เจอฮาเมนเนี่ยเขตนั้นก็ยังสำรวจไม่ได้ประตูยังล็อกไว้นะครับจนกระทั่งมาถึงตอนนี้เนี่ยแหละช่วงจบเกมแล้ว มันถึงจะเปิดให้เราเข้าไปเดินได้ ซึ่งในนั้นเนี่ยจะมี Nightmare อยู่ตัวหนึ่ง เมื่อเห็น Nightmare นะครับการไล่ล่าจึงเกิดขึ้น แต่ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างประหลาดเลยเพราะว่า Nightmare ตัวนั้นเนี่ยจะหนีทุกครั้งเลยเมื่อเสียท่า และเมื่อพวกอลิสเนี่ยไล่ตามมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ก็ไปเจอกับพื้นที่ใหม่ที่ตัวเองเนี่ยไม่คุ้นเคย รวมถึงพวกเธอเนี่ยยังสามารถมองเห็นหอคอยเจลอีกแห่งได้ด้วย คือตัวละครในเกมก็งงครับ คนเล่นก็งงเป็นไก่ตาแตกเหมือนกันว่าสรุปหอคอยนี่มันมีกี่หอคอย หรือว่ามันต่อกัน หรือว่ามันมีมากกว่าหนึ่ง หรือมันอะไร หลังจากไล่ล่าไปได้สักพักนะครับ Nightmare ตัวนั้นเนี่ย ไม่มีท่าทีที่ต้องการจะสู้เลย และดูจะพูดสื่อสารได้ด้วย พวกเธอก็เลยเริ่มคุยกันนะครับ ซึ่ง Nightmare ตัวนี้เนี่ยกล่าวแล้วก็อยากจะเจอกับนิงโยฮิเมะ ซึ่งอาคาสกินเนี่ยเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องแล้วก็รู้จักกับนิงโยฮิเมะเนอะอาคาสกินก็ได้เล่าความจริงไปว่านิงโยฮิเมะตายแล้ว ซึ่งก็สะเทือนใจ Nightmare ตัวนี้เป็นอย่างมากทำให้มันวิ่งหนีไปนะครับ โดยทำไมโครโฟนเก่าๆตกไว้ซะด้วย พอเห็นท่าทีอย่างนั้นแล้วเนี่ย กลุ่มสาวๆเนี่ยก็เลยเลือกที่จะปล่อย Nightmare ตัวนั้นไปแล้วแหละ แต่แจ็คด้วยความซนนะครับ เห็นไมโครโฟน ก็เลยจิ้มปุ่มเข้าให้ ทำไม Nightmare นั่นถึงมีสิ่งนี้อยู่ด้วยอะ สวิตช์นี่ไม่ใช่อันนี้สิ อันนี้หรือเปล่า
あ、
อุ้ย
動いた。
เฮ้ยมันทำงานแล้ว เมื่อได้ยินเสียงเพลงนั้นและเสียงคนอื่นๆที่ถูกอัดไว้ในไมค์นะครับ แจ็คก็เลยนึกเรื่องราวในภาค 2 ออกแล้วครับ ซึ่งที่ Nightmare ตัวนั้นวิ่งหนีไปเนี่ย เพราะต้องการจะใช้ Witchcraft Core ในการทำให้นิงโยฮิเมะกลับมามีชีวิตนั่นเอง คุ้นๆไหม ซึ่งแจ็คก็ไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวมัน bad end เหมือนภาค 2 ต้องไปหยุด ซึ่งเมื่อตามไปเจอเนี่ย ก็เกิดการปะทะกันเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับ แต่แล้วด้วยไอเทมที่ไม่รู้โผล่มาจากไหนในช่องเก็บของของเรานั้น ในที่สุดก็ทำให้ Nightmare ตัวนี้นึกออกจนได้ว่าตัวเองเป็นใคร และเราเป็นใครด้วย และแล้วในตอนนี้ Nightmare โอสึก็นึกเรื่องราวของภาค 2 ออกแล้วนั่นเอง แน่นอนครับว่าหญิงสาวโลหิตที่เหลือนี่งงเต็กกันหมด ถึงแจ็คจะช่วยอธิบายแล้วก็เถอะก็ไม่ get กันเท่าไหร่ แต่แล้วแจ็คเนี่ยเลยมีความคิดขึ้นมาว่าน่าจะสามารถชุบชีวิตให้กับนิงโยฮิเมะได้ ด้วยการใช้ core ของหอคอยที่ 2 นี้ อาคาสกินเนี่ยก็เลยจะพาไปที่ฝังศพของนิงโยฮิเมะกัน เมื่อเปิดดูเนี่ยร่างของเธอยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ แล้วก็ยังเป็นเด็กอยู่ด้วย เป็น Blood Skelter ด้วยใช่นะครับ แต่แล้วท้ายที่สุดเนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานากลับมาขึ้นที่หอคอยใหม่นะครับ ก็ชุบชีวิตนิงโยฮิเมะได้สำเร็จ
ここは。
2！
ジャック、それにみんな。あんた、人間の姿に。え、うわ、本当だ。人間に慣れてる。
2、君の腕の中。
姫。本当に人魚を生き返らせた。
しかも私たちと同い年くらいに成長した姿で。
ここまでとは。すごい、変身した。
ツーの願いが奇跡を起こしたんだ。
まさにおつーちゃんの愛の力ですね。うん。
เมื่อพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะครับ สุดท้ายและท้ายที่สุดฮิคาริก็ได้ใช้พลังของตัวเองในการพาทุกคนเนี่ยขึ้นไปบนผิวดิน แต่แล้วเสียงคุณนกก็ได้พูดอะไรบางอย่างอีกครั้งหนึ่ง
けれど
แต่ว่า
夢の終わりは別の夢の始まり。
เมื่อจบอีกหนึ่งฝันก็จะเป็นการเริ่มต้นอีกหนึ่งฝัน
誰かにそう聞いたことはないかい？
มีใครเคยได้ยินเรื่องแบบนี้ไหมเอ่ย?